เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆแล้วผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับคันนี้ Nissan Sunny Neo ราคาก็ถูกกว่าหน้าเต็นท์กันอีกเช่นเคยครับ เครื่องเกียร์ดี เกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์สีสันสวยงามตามรูปนี้เลยครับ เปิดราคามาที่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกๆเลยนะครับ คุ้มๆ ช่วงล่างก็โอเค สีสันก็โอเคครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลาครับ โดยรวมแล้วยังสวยไม่น่าเกลียด 59,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาสุดคุ้มเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เดิมยันแม็กเลยนะครับ วันนี้แม็กเดิมโรงงานเลย เดิมๆทั้งคัน พร้อมใช้ ไม่ช้ำไม่โทรม กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน ABS Airbag ครบๆ ภาษี 67 นู่นเลยนะครับ ใช้ยาวๆข้ามปี เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ น้ำมันล้วนๆไม่เคยแก๊สครับ เครื่องสดๆเลย ห้องเครื่อง body ซ้ายขวาก็สวยๆครับ ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยซ่อม ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ภายในเบาะหนัง หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ ตะเข็บโครงสร้างไม่มีรอยยุบ ไม่มีรอยชนครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ